สวัสดียามเย็นของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้จะพามาดู อาทิตย์นี้ เอาหญ้าให้ผลไม้หมากรากไม้ต้นไม้ มาดูการเจริญเติบโตของสวน สวนอินฟูค่ะ ทำไมคะถาม ทำไมชื่อสวนอินฟู สวนอินฟู สวนอินฟูมาจากไหน นามสกุลของพ่อทูลอินฟู อันนี้ก็ต้นอินทผลัม สวนอินฟู ข้างในฟูเฟื่อง ข้างนอกอาจจะดูไม่สวยงาม แต่ข้างในเต็มไปด้วยทรัพย์ในดิน สินในน้ำ อินทผลัมจะเดินเติบโต ไปก็จะปลูกประมาณเนี้ย สิบกว่าต้น หนึ่งปีที่ลงมือทำกับการใส่ใจในสิ่งที่ทำ ปลูกต้นไม้ก็เหมือนเลี้ยงลูก เราดูแลเขาดีเขาก็เจริญเติบโต ทุกสิ่งทุกอย่างใส่ใจ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่มองได้ความสุขใจ ริมรั้วของเราก็จะเต็มไปด้วย ทองอุไร นี่พามาชมการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่ลงมือทำ อินทผลัม ต้นคูน สูงโตใหญ่ ความสุขที่ได้ทำ เกษียณแล้วมาทำ ไม่ไหวละมั้งค่ะ ทำเท่าที่มีแรงทำ เหมือนกับคำที่เขาบอกว่า เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ อันนี้เราก็ปลูกวันละต้น สองต้น ตามแรงกำลังที่เรามี ความสุขที่เราลงมือทำ หากันไม่ได้ง่ายๆนะคะ หยาดเหงื่อแรงกายใช้แรง การทำเกษตรไม่ใช่เรื่องยาก ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อยู่ที่ความชอบ อินทผลัมเติบโตขึ้นมาความสุขของเรา อันนี้ฝรั่งหงเปาสือ สิ่งทุกอย่าง เจริญเติบโต สิ่งที่เราทำ สวนของเรา หยาดเหงื่อแรงกาย ลงมือทำคือคำตอบ นี่แหละคำตอบของเรา ถ้าไม่ลงมือทำ ก็ไม่มีสิ่งที่เราเห็นเนี่ย พวกนี้คือคำตอบของการลงมือทำ ถ้าไม่ลงมือทำก็จะเป็นแบบเนี้ย มีแต่หญ้า หญ้า พื้นดินว่างเปล่า แต่เราได้ทำเนี่ย ปลูกเสาร์อาทิตย์ ก็มาสวนปลูกทีละต้นสองต้นนี่ก็ฝรั่งปลูกไว้ อะโวคาโด น้อยหน่า นั่นก็แปลงชะอม มีกิน มีใช้ ความสุขของ คนทำสวน ไม่ยากนะคะทุกคน ถ้าอยากลงมือทำ อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งแดงเวียดนามค่ะ เดี๋ยวพามาดูการเจริญเติบโตต่อไปนะคะ จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ